ส่งทานอสมาให้ข้า ธอร์มาแล้วครับทุกคน นี่ ถือค้อนโยเนียมาด้วย เป็นไง ธอร์ของจริง ไม่ได้หลอกนะครับทุกคน มาเวลกับฟอร์ดไนท์เขาจะ X กันจริงๆนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดู จุดที่ทำให้ผมขนลุก เฮ้ย let's go ที่ทุกคน ค้อนโยเนีย มาตกที่ฟอร์ดไนท์ครับผม นั่นไงจุดวาร์ปครับเขาวาร์ปมาจากตรงนั้นแล้วก็ลงมาตุ้มเตรียมตัวนะครับผมเดี๋ยวฟอร์ดไนท์จะกลับมาสนุกอีกแน่นอนครับผมซีซั่นใหม่วันที่ ยี่สิบเจ็ด นี้นะทุกคน เอาน้ำมันไปกิน นี่ครับมี comic มาให้อ่านด้วย ฟอร์ดไนท์อยู่ในหนังสือการ์ตูน comic มาเวลอ่ะทุกคน สองสัปดาห์ณอาณาจักรแอสการ์ด มันเป็นเวลาสองสัปดาห์นะครับที่เกิดขึ้นนับตั้งแต่ธอร์ได้เป็นราชาแห่งแอสการ์ดนะครับอ่าพ่อของเขาให้มงกุฎมานั่นเองพ่อก็คือโอดินนะ ในเวลาสองสัปดาห์นั้นก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นนะครับผมเมื่อกาแล็กตุสมนุษย์กินดาวได้ตกลงมากาแล็กตุสก็ได้บอกกับธอร์ว่า
ไอ้ธอร์อีกสองสัปดาห์ฤดูหนาวสีดำจะเข้ามาและจะทำให้ทุกอย่างตายหมดเอ็งต้องช่วยข้า นี่ เอาไปห้าบาท วิธีที่จะหยุดยั้งฤดูหนาวสีดำได้ก็คือเอ็งต้องช่วยข้าให้ได้กินดาวพิเศษทั้งห้าดวงและข้าจะมีพลังเพิ่มบัฟดันฤดูหนาวสีดำกลับไป
เมื่อธอร์ได้ยินอย่างนั้นครับธอร์ก็เลย เฮ้ยเปลี่ยนชื่อเป็นผู้ส่งสารธอร์ไม่ใช่นะครับผมเขาก็เลย ต้องกลายเป็นผู้ส่งสารสายฟ้าไปนะครับเพราะว่าต้องร่วมร่วมเอ้ย ต้องร่วมมือกับกาแล็กตัสเพื่อหยุดยั้งหายนะครั้งนี้นะครับก็ฤดูหนาวสีดำอะเนาะ มันก็จะมีหิมะตกลงมาเป็นสีดำใช่ไหมทีนี้ คนก็จะไปจับหิมะเล่นทีนี้มือก็จะกลายเป็นสีดำก็จะกลายเป็นคนตัวดำเอ้ยกูเล่าเหี้ยอะไรเนี่ย นี่ก็เป็นหน้ารวมๆของหนังสือการ์ตูนนะครับก็ธอร์ก็ต้องตกมือตกมือเฮ้ยตกลงร่วมมือกับกาแล็กตัสเพื่อช่วยจักรวาลนะครับก็ต้องพากาแล็กตัสไปกินดาวแต่ว่าก่อนกินดาวเขาก็ต้องช่วยคนออกมาจากดาวดวงนั้นก่อนนะครับโดยใช้พลังสะพานไบฟอสนั่นเองเนี่ยพอเขาไปกินดาวแล้วใช่ไหมเขาก็ทำเข้มไม่ใช่ ไม่ใช่นะกินดาวแล้วไม่ได้ทำเข้มนะครับ อพยพคนเสร็จกินดาวเสร็จดวงแรกเสร็จใช่ไหมทีนี้มันก็มีเหตุการณ์ปรากฏการณ์เกิดขึ้นครับก็คือมีเหมือนประตูวาร์ปหรือแสงบางอย่างเกิดขึ้นมานะครับที่มันดึงดูดกาแล็กตัสมากมีพลังมหาศาลในการดึงดูดกาแล็กตัสก็เลยบอกว่าเฮ้ยเห็นนั่นไหม พลังที่ไม่มีวันสิ้นสุดอะไรประมาณนั้นนะครับแบบ เฮ้ยข้าต้องกินมันให้ได้ธอก็เฮ้ยนั่นมันไม่ใช่ดาวที่ตกลงกันไว้นี่กาแล็กตัสยามันนอกแผนนะครับนั่นมันไม่ใช่แผน นี่กาแล็กตัสก็ไม่สนใจครับพุ่งไปเลยด้วยความหิวคนบ้าอะไรกินดาว <laughs> พุ่งไปเลยนะเอ่อธอก็บอกว่าอย่าลืมสิแผนของเรามันไม่ใช่นั่นไม่ใช่แผนนะครับอย่าลืมแผนของเรากาแล็กตัสก็ไม่สนใจนะครับไปพุ่งไปเลย ธอก็รีบไปเตือนคนที่นั่นก่อนนะครับเพราะธอมันก็ ลำพังธอคนเดียวมันก็สู้กาแล็กตัสไม่ไหวนะมันก็ห้ามกาแล็กตัสไม่ได้ใช่ไหมเมื่อกาแล็กตัสไม่ฟังธอก็เลยต้องบินเข้าไปในแสงนั้นนะครับไปเตือนไปช่วยสิ่งมีชีวิตที่นั่นว่าเอ่อกาแล็กตัสกำลังจะมานะครับ ฟึบเข้าไป ป้อม
ว้าวว้าว
เกิดเป็นอีกาไม่ใช่นะฮะโอเคต้องไปเตือนพวกเขาอ่ะปั๊บนี่ณดาวแห่งหนึ่งนะครับ close to zero ปิดถึงศูนย์ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าจะผมก็ไม่รู้จะแปลว่าไงนะดาวปิดถึงศูนย์ โอเคเขาก็ได้เข้ามาในดินแดนประหลาดนะครับแห่งนี้นะฮะ มีบางอย่างดึงดูดเขาเข้ามานะครับบางอย่างที่พยายามจะใช้เวทมนต์กับเขามันต่อสู้กับพลังคอสมิกพลังโอดินของเขานะฮะงงว่ะแปลได้งงมากก็แบบพูดไม่ถูกอ่ะก็คือมันเหมือนแบบ มันแบบมันเหมือนทำปฏิกิริยากับร่างกายของเขาครับพอเขาเข้ามาที่นี่เออ นะ อันนี้ก็บอกว่าแม้กระทั่งอีกาที่บินกับทอมากับธอร์เนี่ยธอมันมีอีกาด้วยเหรออันนี้ผมไม่รู้นะครับใน comic เนี่ยนะสองตัว ก็รับรู้ได้ถึง เวทมนต์ที่อยู่ที่นี่นะครับแล้วพวกเขาต้องหาคำตอบอ่าก็เขาก็ได้เจอกับสิ่งมีชีวิตนะครับนั่นก็คือบูมเมอร์บอมเมอร์นะครับบอมเมอร์เป็นตัวละครใน ฟอร์ดไนท์ กับแมว <laughs> ไอแมว ไอแมวก็หนีนะครับตกใจว่าเฮ้ยใครมาวะคนแปลกหน้านะไม่เคยพบไม่เคยเห็นคนอะไรมีสายฟ้าอยู่บนหัวนี่มันซุนโงคูหรือเปล่าไม่ใช่นะธอก็บอกว่าเฮ้ยสวัสดีคนแปลกหน้าข้าจะมาเตือนอะประมาณอะไรประมาณนั้นนะไม่ต้องตกใจนะครับข้ามาดีไม่ได้มาร้าย เอาไปห้า <laughs> คนก็เหมือนแบบไม่ฟังนะครับแบบเฮ้ยคนบ้าอะไรมีสายฟ้ามีพลังไฟฟ้าคนที่นี่ไม่เคยเห็นนะครับเขาก็กลัวใช่ไหมเขาก็ไม่ฟังธอ ธอก็บอกว่าข้าไม่ได้จะมาเพื่อต่อสู้ไม่ได้จะมาทะเลาะนะครับข้ามาดี ได้โปรดฟังข้าข้าอยู่ฝั่งเดียวกับเจ้านะ เออฟังข้าหน่อยมันก็พูดอยู่นั่นแหละไม่พูดสักทีว่าว่าเออกาแล็กตัสกำลังมาเดี๋ยวกูพาวาร์ปหนีอะไรเงี้ยแม่งไม่ยอมพูดสักทีป้างเข้าให้ครับทีนี้ ทีนี้ก็โดนยิงจาก นี่ครับจอนี่ ไอตัวละครในฟอร์ดไนท์ครับมันซ่ามันไปยิงธอครับทุกคนธอยังไม่ทันพูดจบเลยฮะเพราะมันกว่ามันจะพูดเนี่ยดูดิแม่งตั้งกี่หน้าเนี่ย แทนที่จะบอกเฮ้ยกาแล็กตัสมาฟังกูเร็วเดี๋ยวกูพาวาร์ปหนีอะไรอย่างเงี้ยไม่ฟังครับยิงเลย <laughs> โอเคแล้วก็มีกล้วยด้วยนะแก๊งมันเนี่ยมีนี่แล้วก็มีกล้วยนะครับมีแมวอ่ะเอาแล้วไงไปยิงธอทีนี้ ธอก็ต่อยหน้าเขาให้เลยครับปากเขาให้นี่ หยุดซะพวกเจ้า ฟังข้ามีสิ่งชั่วร้ายกำลังมาฟังข้าสักทีก็รู้แล้วว่าสิ่งชั่วร้ายอ่ะแต่คนมันไม่ฟังไงฮะคนมันดื้อไอ้พวกฟอร์ดไนท์มันซ่านะฮะมันก็ไปต่อยกับธอร์ แล้วธอร์ก็บอกอีกว่ารู้สึกได้ว่าเออบางสิ่งบางอย่างกำลังกลืนกินความทรงจำของเขานะครับ ขณะที่เขาอยู่ที่ดินแดนฟอร์ดไนท์นะ ไอ้นี่ก็ไปฟังก็ยิงอีก อึ้งธอร์ก็ต่อย <laughs> ต่อยกล้วยด้วย <laughs> โอเคใช้พลังแล้วก็ต่อยกล้วยนะฮะ ไอ้แซดไม่ใช่นะครับไม่ใช่ด่าว่าไอ้แซดนะเขาบอกว่าข้าบอกว่าอะไรประมาณนั้นนะครับ พอสักที บางสิ่งบางอย่างกำลังมาทุกคนจงหยุดยอมแพ้ซะแล้วให้ข้าช่วยอ่าข้าคือเทพเจ้า แห่งแอสการ์ดเทพเจ้าสายฟ้า ราชาแห่งแอสการ์ดนะครับอ่า I am อ่าเหมือนเขากำลังจะแบบความทรงจำกำลังหายไปครับกำลังลืม อ้าวค้อนกำลังหล่น อ่า ประมาณนี้แล้วค้อนก็หล่นครับทุกคนเพราะว่าความทรงจำเขาลืมทีนี้เขาก็ลืมวิธีใช้ค้อนลืมความว่าลืมว่าตัวเองเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นคนดีหรืออะไรเงี้ยเออค้อนก็ตกมาตุ้มตุ้มตามในแผนที่เลยในในฟอในเกมฟอร์ดไนท์เลยนะเออ นี่ค้อนฟิง ธอก็บอกว่าข้าคือใครที่นี่ที่ไหนข้าจำได้จำได้แล้ว เหมือนจะโกรธนะ เจ้ากับแมวของเจ้า ข้าจำได้อ้าวสวยแล้ว To be continue ครับก็จบประมาณนี้นะทุกคนก็เรื่องราวจะเป็นไงธอจะกลายเป็นคนชั่วหรือว่า แก๊งฟอร์ดไนท์จะช่วยธอความทรงจำกลับมาได้ไหมก็เดี๋ยวติดตามในซีซั่นต่อไปนะครับมาโคตรเจ๋งอะทุกคน ไปอยู่ใน comic เฉย และบอกเลยนะครับทุกคนไม่ได้มีแค่ธอเพียงอย่างเดียวนะเขามีข่าวลือว่าเอ่ออาจจะมี ธานอสไม่ใช่ <laughs> อาจจะมีสไปเดอร์แมนไอรอนแมนกรูทแล้วก็กัปตันมาเวลมาร่วมด้วยนะครับผมน่าสนใจนะครับสำหรับซีซั่นใหม่ Fortnite นะ ก็ดีนะครับเอาไปรวมกันก็ทำให้เกมมันน่าสนใจยิ่งขึ้นนะตอนนี้สำหรับ Fortnite กับมาเวลนะครับ แต่เสียดายนิดนึงที่ Aquaman ไม่ไม่เห็นมีเรื่องอะไรเกี่ยวกับ Aquaman เลยนะ คืออยู่ดีๆ Aquaman ก็น้ำท่วมโลกใช่ไหมแล้ว Aquaman ก็แค่มาแล้วก็ก็ไม่มีอะไรอะ่ะ ถ้าผมเอา <laughs> เราเอาน้ำมันหยอดน้ำหน่อยมันจะเป็นไงฮะ <laughs> เฮ้ยปลากินน้ำมันเปล่า <laughs> ช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยได้เล่น Fortnite เท่าไหร่นะครับทุกคนเพราะว่ามันก็จำเจอะเนาะลงมายิงคน และอีกอย่างก็มีเกมใหม่ที่เข้ามาเยอะแยะมากมายที่น่าสนใจนะครับผมก็ได้ไปลองเล่นแล้วก็เออชอบ ก็เลยไม่ค่อยได้มาเล่น Fortnite เท่าไหร่คือซีซั่นใหม่มานี่ผมว่า น่าจะมันแน่ๆนะครับหลายคนสงสัยว่าโหมดธานอสจะกลับมาไหมอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะแต่สำหรับผมว่าผมว่าไม่น่าจะเกี่ยวกับธานอสแล้วรอบนี้น่าจะเป็นเกี่ยวกับกาแล็กตัสแล้วก็ ปกป้อง ปกป้อง ดาวฟอร์ดไนท์จากกาแล็กตัสอะไรประมาณนั้นนะครับผมแล้วแล้วจะทำไงให้ความทรงจำธอร์กลับมาวะ อืม ถ้าให้ผมเดานะทุกคนน่าจะมีโหมดใหม่ที่แย่งค้อนกันนะครับแล้วก็มีพลังพิเศษอะไรประมาณนั้น นะเหมือนตอนที่มีโหมดธานอสแล้วก็แย่งถุงมือธานอสอ่ะเอออันนี้ก็เปลี่ยนเป็นแย่งค้อนนะครับแล้วก็ เอ่อเอาชีวิตรอดเหมือนเดิมนั่นแหละประมาณนั้นก็รอดูนะครับทุกคนสำหรับใครที่อยากอ่าน comic ด้วยตัวเองก็โหลดโหลดโหลด <laughs> โหลดเกม ฟอร์ดไนท์ ใน พี ซี นะครับตอนนี้ในมือถือมันโหลดไม่ได้แล้วใช่ไหมมันโดนแบน <laughs> ก็มาโหลดใน พี ซี แล้วก็เข้ามาที่ Battle Pass นะครับแล้วก็อ่าน comic ตรงนี้ได้ด้วยตัวเองกันได้นะครับผมนะ สำหรับวันนี้ มีเพียงเท่านี้นะครับฝากไว้ด้วยนะครับใครอยากได้แว่นกรองแสง OPHTUS นะมีส่วนลดอยู่ที่รายละเอียดด้านล่างนะครับก็ถ้าซื้ออย่าลืมใช้โค้ด wakeupruj นั่นเองแค่นั้นเองนะครับแล้วก็สำหรับคนที่ติดตาม Marvel Avengers นะครับเกม Marvel Avengers เขาปิด beta ไปแล้วซึ่งผมเล่นต่อไม่ได้นะเดี๋ยว รอวันที่ยี่สิบแปดนะครับเขาเปิดให้สำหรับคนที่ซื้อเกมได้เล่นก่อนนะซึ่งผมซื้อไปแล้วนะเดี๋ยววันที่ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าเดี๋ยวจะลงคลิป Marvel Avengers ต่อนะครับใครที่ติดตามก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้นะครับจะได้ไม่พลาดเนาะโอเคครับทุกคนบ๊ายบายแล้วเจอกัน Fortnite ซีซั่นใหม่ครับ